สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับที่ออกมาให้กลางดึกนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมเห็นคนทักมาเยอะมากนะครับว่าเขาตกรถนะครับตอนนี้นะครับบิตคอยน์นะครับกำลังจะขึ้นไป test เส้นสำคัญนะครับซึ่งจะอยู่ในโซนบริเวณที่ผมบอกไปคลิปตอนเช้านะครับซึ่งอยู่ในโซนบริเวณประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือบิตคอยน์เนี่ยไม่สามารถหยุดได้แล้วนะครับ อาจจะขึ้นไปบนๆได้เลยนะครับแต่กรณีหนึ่งนะครับคือการที่ขึ้นไปชนแล้วตกลงมานะครับเพียงแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคนที่เขาตกรถกันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเป็นบิตคอยน์ก็ได้นะครับเป็นตัวอื่นๆก็ได้นะเอาคอยแบบเนี้ยนะครับเราจะมาบอกว่าเราไม่เห็นก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่า ผมทำคลิปว่ามันจะขึ้นมาตั้งแต่กี่วันแล้วครับตั้งแต่ตอนที่มันตกมาแรกๆเลยเนาะถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามผมมานะครับเขาก็จะรู้นะครับว่าตอนที่ผมทำคลิปบอกว่ามันจะลงเนี่ยนะครับผมก็ทำมาตั้งแต่ช่วงที่มัน sideway อยู่ในบริเวณนี้แล้วนะครับเราก็มีเวลาให้เก็บประมาณ2เดือนนะครับตอนนี้ก็เช่นกันนะครับตอนนี้ ผมทำคลิปมาเนี่ยนะครับว่ามันจะขึ้นเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับมันก็ sideway อยู่ในบริเวณเนี่ยนะครับประมาณ1เดือนแล้วนะครับถ้าเราคิดง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับคนที่เขาเล่นบิตคอยน์เนี่ยนะครับเขาเริ่มเห็นแล้วว่าบิตคอยน์เนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับขึ้นไปได้นะครับก็จะกลับมาเหมือนปี 2018 นะครับคืออะไรครับคือตอนที่ทุกคนนะครับ รอให้มันกลับลงมารับนะครับถามว่าตอนนั้นเนี่ยมันขึ้นมาก่อนที่มันจะเบรกเนี่ยนะครับมันขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกว่ามันขึ้นมาประมาณ 21% 20% นะครับส่วนของปี 2014 เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นแบบปี 2014 นะครับโอเคอันเนี้ยคือกลับมารับนะครับไม่ได้เบรกทะลุแล้วตกลงมาแล้วกลับมารับ แต่ถามว่ากลับลงมารับกี่วันนะครับต้องบอกเลยว่าการกลับลงมารับของเขานะครับภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเองนะครับแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับผมต้องบอกว่าคนที่เขาเป็นเม่านะครับหรือว่าคนที่เขา cut loss ไปตอนที่เขาดอยอยู่เนี่ยนะครับเขาต้องแช่งให้มันลงอยู่แล้วละครับทุกคนไม่ต้องตกใจเนาะแต่คือถ้าเกิดเราไปเล่นตามเกมเขานะครับเราก็จะเป็นแบบเขานะครับเขาซื้อ buy ไว้หรือว่าเขาซื้อ spot ไว้ตรงนี้นะครับพอมันตกลงมาเนี่ยเขาขายเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขาก็ต้องอยากให้ราคามันตกลงไปต่ำกว่านี้เพื่อที่จะซื้อทั้งที่ใจเขานะครับก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่ามันมีโอกาสจะขึ้นแต่เขาคิดว่าเขาจะรอราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับส่วนเรานะครับเราไม่ได้พลาดเข้า spot ไปตรงนี้นะครับเราไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลเลยนะครับแถมเรายังช้อนในบริเวณต่ำๆตรงนี้อีกนะครับที่เราต้องทำก็คืออะไรครับเราก็แค่ตั้ง SL นะครับในจุดต้นทุนของเราแค่นั้นก็พอนะครับไม่มีอะไรต้องเครียดเลยนะครับส่วน ETH นะครับการที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับถ้ามันจะตกมาจุดเดิมนะครับ แปลว่า ETH นะครับจะต้องตกมาประมาณ 40% นะครับเพื่อที่จะกลับมารับ นะครับส่วน GMT ก็เช่นกันนะครับผมก็ให้เก็บไปนะครับ ถ้า GMT จะกลับมารับนะครับแปลว่า GMT ต้องตกมาประมาณ 50% นะครับเพื่อที่จะกลับมาจุดเดิมมารับคนนะครับแล้วถามว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตอนเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าคนเขาอะรอที่จะเข้าตรงนี้เยอะไหม นะครับลองไปสังเกตดูสำหรับผมนะครับตอนนี้ผมคิดว่าคนรอที่จะเข้าตรงนี้เยอะนะครับ ก็เมื่อไหร่ที่เรารอนะครับ มันก็มักจะมาไม่ถึง ก็รอดูก็ได้นะครับ อาจจะมีการย่อได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าย่อไม่ได้นะครับ แต่ราคา 17600 นะครับ ต้องบอกเลยว่าโอกาสตอนนี้นะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ที่จะกลับมานะครับ หรือ 1800 เนี่ยนะครับ ที่ผมให้เก็บไปนะครับ ก็ยังยากอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าจุดที่เราควรกล้านะครับสำหรับใครที่เก็บไปนะครับ ถือว่าคุณเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และใครนะครับที่สนใจเข้าห้องซิกนะครับ ก็ติดต่อ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ คลิปสอนจะมี 3 คลิปนะครับ คลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ สอนพวก Fibo ตี trend line ตีกราฟอะไรว่าไปนะครับ ส่วน Advanced เนี่ยนะครับจะเป็นการสอนวิเคราะห์ด้วย indicator ที่ผมคัดมาว่าดีที่สุดสำหรับการดู Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ จะเป็นสอนหาเหรียญ shitcoin หรือว่าเหรียญมีมี่นั่นเองนะครับ เหรียญพวกเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็มานั่งหาว่ามันเกิดจากไหนยังไงทำยังไงซื้อไปโอกาส moon 10,000%ก็จะง่ายกว่าเหรียญทั่วไปที่เกิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับ ทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.